เอาละครับ เอาละครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอาละครับ สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับทีเด็ดเฮียต้นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และช่วยแชร์ลงในกลุ่มให้คนละ1แชร์ด้วยนะครับผม เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็มีคู่ที่น่าสนใจมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ 2-3 คู่อีกแล้วนะครับ อย่ารอช้าเราไปกันที่คู่แรกเลยดีกว่าครับ คู่แรกเรามากันในลีกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผม เป็นการพบกันระหว่าง บันซานนะครับ พบกับ เนมานกอสโนนะครับผม ราคาของ เวลาการแข่งขันคู่นี้นะครับ อยู่ที่เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ราคาเปิดตลาดของคู่นี้นะครับ ตอนแรกอยู่ที่เสมอนะครับผม ตอนนี้ขึ้นมาเป็นปปแล้วนะครับ คู่นี้เนี่ยผมให้ต่อเนมานนะครับผม โอเค ไปดูการพบกันนะครับผม การพบกันระหว่างคู่นี้เคยพบกันครั้งเดียวนะครับ เมื่อวันก่อนนี้เอง วันที่ 27 เดือน 7 2023 นะครับผม เป็นฝั่งเนมานที่เอาชนะไปในสกอร์ 2-0 นะครับ โอเค มาดูฟอร์มของฝั่งเจ้าบ้านกันดีกว่านะครับ ฟอร์มของฝั่งบันซานนะครับผม บันซานกันเล่นในบ้าน 5 นัดย้อนหลังนะครับผม ชนะไป 5 นัดแพ้ ชนะไป 3 นัด แพ้ 2 นัดนะครับ ฟอร์มมันนั่นดูดีเลย อัตราการทำสกอร์ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม โอเค ไปดูฝั่งทีมเยือนกันดีกว่านะครับ ทีมเยือนเนมานนะครับผม 5 นัดย้อนหลังที่ไปเยือนนะครับ ชนะไป 4 นัดเสมอ 1 นัดนะครับ ถือว่าฟอร์มเฟี้ยวเลยครับผม โอเคนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมว่าคู่นี้เนี่ย เนมานฟอร์มของเนมานเนี่ย ขอโทษนะครับ ฟอร์มของเนมานเนี่ยดูดีกว่านะ ผมว่านัดนี้เนี่ย ทางฝั่งเนมานก็คงจะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับผม เหมือนนัดที่แล้วที่ว่าเนมานเล่นในบ้านนะครับ นัดนี้เนี่ยเนมานอาจจะไปถล่มคาบ้านบันซาน แน่นอนแล้วครับผม ฟันธงครับ โอเคสำหรับคู่แรกก็จบกันไปแล้วนะครับผมเราไปกันที่คู่ที่2กันเลยดีกว่าครับ คู่ที่2เราก็ยังอยู่ในลีกเดิมนะครับผม เป็นการพบกันระหว่าง ปาติซานีนะครับผมพบกับแอตเลติกเอส คาเดสนะครับผม คู่นี้แข่งกันเวลา 01:45 นะครับตามเวลาบ้านเรา ราคาเปิดตลาดมาตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นไป2ลูกแล้ว โอเค คู่นี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นต่อรองนะผมให้แนะนำว่าให้เล่นสูงดีกว่าครับ เพราะว่านะครับไปดูกันพบกันนะครับ เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ย แอตแลนติกนะครับ แอตแลนติกเนี่ยแพ้กับปาติซานีนะครับผมไปในสกอร์1-0นะครับผมว่านัดนี้เนี่ย เป็นการเล่นในบ้านของปาติซานีฝั่งแอตแลนติกเนี่ยคงจะมาทวงต้องการที่จะชนะครับเพื่อจะเก็บคะแนน ซึ่งเป็นช่วงที่ลีกเพิ่งเปิด ถ้าว่าแพ้ติดต่อ2นัดเนี่ยคะแนนก็ไม่ได้ครับผมว่านัดนี้เนี่ยฝั่งแอตแลนติกเนี่ยคงจะมาทวงคะแนนคืนอย่างแน่นอนเลยครับผม โอเคไปดูฟอร์มของฝั่งเจ้าบ้านกันดีกว่านะครับฟอร์มของปาติซานีนะครับ การเล่นในบ้าน5นัดหลังสุดนะครับ โอ้ถือว่าฟอร์มเฟี้ยวเลยครับเล่น5นัดในบ้านชนะทั้ง5นัดเลยนะครับผม โอเคไปดูฟอร์มของฝั่งทีมเยือนกันดีกว่าครับฟอร์มของฝั่งแอตแลนติกนะครับ การไปเยือน5นัด หลังสุดนะครับผมฝั่งแอตแลนติกก็ฟอร์มไม่แพ้กันเลยครับไปเยือน5นัดก็ชนะทั้ง5นัดยิ่งเป็นนัดล่าสุดเนี่ยถล่ม UE ไป7-1เลยนะครับ เนี่ย คู่นี้เนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยฟอร์มสดทั้งคู่เลยครับผม ถ้าจะไปเล่นต่อรองเนี่ยผมว่าเสี่ยงครับ ผมว่าคู่นี้เล่นสกอร์สูงมาเลยดีกว่าครับผมว่านัดนี้เนี่ย น่าจะไม่ยิงกันไม่ต่ำ3ประตูแน่นอนครับผมอ๋อยิงกันไม่ต่ำแต่3ลูกนะครับผม เพราะราคาสูงต่ำตอนเนี้ยราคาอยู่เปิดอยู่ที่3ลูกนะครับ โอเค แล้วคู่ที่2ก็จบกันไปแล้วนะครับผมเหลืออีก1คู่นะครับ ซึ่งเป็นคู่สุดท้ายของรอบนี้นะครับเราอย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่าครับ คู่ท้ายเรามาดูกันในลีกสกอตแลนด์เบลซา ขอโทษนะครับสกอตแลนด์เบลชาเลนคัพนะครับผม เป็นการพบกันระหว่าง เซนต์เมเรนนะครับพบกับอันเบิร์ตโรเวอร์นะครับผม คู่นี้เนี่ยแข่งเวลา 1:30 นะครับตามเวลาบ้านเรา ส่วนราคาของคู่นี้นะครับเปิดตลาดมาอยู่ที่ราคาปปนะครับผมซึ่งตอนนี้ราคายังไม่ขยับไปไหนนะครับ โอเคไปดูการพบกันของคู่นี้กันดีกว่าการพบกันของคู่นี้เคยพบกันครั้งเดียวนะครับซึ่งเป็นฝั่งอันเบียนโรเวอร์เนี่ยที่เอาชนะไปในสกอร์6-0เลยนะครับ ซึ่งนัดที่เคยเจอกันเนี่ยเป็นฝั่งอันเบียนเล่นในบ้าน ส่วนนัดนี้เนี่ยเป็นฝั่ง เซนต์เมเรนเนี่ยเล่นในบ้าน ไปดูฟอร์มของฝั่งเจ้าบ้านกันดีกว่าฝั่งเซนต์เมเรนนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ย5นัดหลังสุดถือว่าดูไม่ดีเลยนะครับผม ชนะแค่2นัดครับแล้วก็ชนะในสกอร์ที่ต่ำมากๆแล้วก็เสมอ2แพ้1นะครับผม ซึ่งฟอร์มค่อนข้างจะแย่เลยครับ ไปดูฟอร์มของฝั่งทีมเยือนกันดีกว่าครับฝั่งอันเบียนนะครับ อันเบียนการไปเยือน5นัดหลังสุดนะครับ ชนะไป2นัดเสมอ1แพ้2นะครับผมซึ่งฟอร์มค่อนข้างจะ อยู่ในระดับกลางๆนะครับ แต่ถ้าเทียบฟอร์มทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มของฝั่งอันเบียนก็ยังดูดีกว่านะครับ ก็เหมือนกับนัดที่เจอกันก่อนหน้านี้ครับเป็นฝั่งอันเบียนที่ชนะไป ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมว่า นัดนี้เนี่ย ฝั่งอันเบียนคงจะ เอาชนะ เซนต์แมเรียนเนี่ยไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับคงอาจจะถล่มเซนต์แมเรียนคาบ้านเลยนะครับผม คู่นี้ผมให้ต่ออันเบียนนะครับผม โอเคสำหรับคู่สุดท้ายก็ของไลฟ์รอบนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์รอบหน้าสวัสดีครับ